เมื่ออยู่ๆ เขาก็สามารถย้อนเวลากลับไปได้ เขาจึงพยายามกลับไปจีบผู้หญิงที่เขารัก และทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอมารักเขาให้ได้ แต่ในทุกๆ ครั้งที่เขาย้อนเวลากลับไป เรื่องราวในปัจจุบันของเขาก็จะเปลี่ยนไป เขาจะสามารถทำให้ผู้หญิงที่เขารักกลับมารักเขาได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง When We First Met แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอย แอดก็ขอฝากกดติดตามช่อง เจ เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามให้แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ เริ่มเรื่องมาในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเจ็ด เราจะได้เห็นชายหนุ่มที่ชื่อว่าโนอา วันนี้เขามางานหมั้นของเอเวอรี่ ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด ทางด้านเอเวอรี่ก็ได้ขึ้นไปพูดถึงความรู้สึกที่ได้เจอกับแฟนหนุ่มครั้งแรกเมื่อ สาม ปีที่แล้ว และภาพก็ย้อนกลับมาในอดีตวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งวันนี้เป็นวันฮาโลวีน และเพราะงานปาร์ตี้ฮาโลวีนนี้มันทำให้โนอากับเอเวอรี่ได้เจอกันครั้งแรก ทั้งสองคนได้ทักทายกัน และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะพูดคุยเข้าขากันดี และเอเวอรี่ก็ได้หันไปเห็นเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าแครี เธอกำลังกุ๊กกิ๊กกับผู้ชายคนหนึ่งในงานปาร์ตี้ฮาโลวีน เธอจึงชวนโนอาไปหาอะไรดื่มที่อื่น โนอาจึงพาเธอมาฟังเพลงแจ๊ส ซึ่งมันเป็นแนวเพลงที่เอเวอรี่ชอบเหมือนกัน เขาได้โชว์ skill การเล่นเปียโนและร้องเพลงให้กับเอเวอรี่ฟัง เธอเองก็เหมือนจะสนุกและมีความสุข ในระหว่างที่กำลังร้องเพลงกันอยู่ เอเวอรี่ก็ได้หันไปเห็นตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญ เธอจึงพาโนอามาถ่ายรูปกัน จากนั้นเอเวอรี่ก็ได้พาโนอามาที่บ้านของเธอ และพวกเขาก็มานั่งคุยกัน โนอาก็เล่าประวัติของเขาให้เอเวอรี่ฟัง ทางด้านเอเวอรี่ก็ได้บอกว่าเธอเป็นพวกช่วยเหลือสังคม เช่นขอรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กคนแก่และก็สัตว์ หลังจากนั้นโนอาก็โน้มตัวเข้าไปเพื่อที่จะจูบเอเวอรี่ แต่ภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบันในงานหมั้นของเอเวอรี่ และคู่หมั้นตัวจริงของเอเวอรี่ก็โผล่มา เขาชื่อว่าอีธาน ซึ่งโนอาเป็นแค่เพื่อนสนิทของเอเวอรี่เท่านั้น เมื่อแขกในงานอวยพรให้กับเอเวอรี่ ทางด้านโนอาก็ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยความเสียใจที่คู่หมั้นของเอเวอรี่ไม่ใช่ตัวเขา จนเขาเมาหนักและได้วิ่งเข้าไปอ้วกในห้องน้ำ ทางด้านเอเวอรี่จึงได้มาดูโนอาว่าเป็นยังไงบ้าง และอีธานก็ได้ตามเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน จากนั้นอีธานกับเอเวอรี่ก็ได้จูจีกันต่อหน้าโนอา และเอเวอรี่ก็ได้พาโนอามาหาแคลรี่เพื่อนของเธอ ซึ่งตอนนี้แคลรี่ก็ทำหน้าที่เป็นช่างถ่ายรูปในงานหมั้นของเอเวอรี่ แต่ว่าพรุ่งนี้เธอมีงานต้องทำ เธอเลยขอตัวกลับก่อน เอเวอรี่จึงฝากให้แคลรี่พาโนอาไปส่งที่บ้านด้วย ในระหว่างทางโนอาได้สารภาพกับแคลรี่ว่าเขารักเอเวอรี่ และได้เล่าถึงวันแรกที่ได้เจอกับเอเวอรี่ เมื่อเขามาถึงที่หมาย ซึ่งมันก็ไม่ใช่บ้านของโนอา มันเป็นผับแจ๊สที่โนอาทำงานอยู่ เธอได้พาโนอาเข้าไปในผับ และก็ได้เจอกับเพื่อนของโนอาที่ชื่อว่าแม็ก แม็กเป็นรองประธานของบริษัทที่เขาทำงานอยู่ เธอจึงฝากโนอาให้กับแม็กดูแล หลังจากที่แคลรี่ขอตัวกลับ แม็กก็จะพาโนอาไปส่งที่บ้าน ในระหว่างที่เขาไปเอารถ เขาก็ให้โนอานั่งรออยู่ในตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญ ในระหว่างที่โนอานั่งรอ เขาก็ได้หยิบรูปถ่ายที่เขาได้ถ่ายกับเอเวอรี่เมื่อสามปีที่แล้วมาดู เขาจึงได้หยิบเหรียญเพื่อที่จะถ่ายรูปของเขาเอง และก็ได้บ่นพึมพำว่า ถ้ามีโอกาสอีกสักครั้ง เขาจะทำทุกอย่างให้เอเวอรี่กลับมาชอบเขาให้ได้ และเครื่องถ่ายรูปนั้นก็ทำงาน จากนั้นภาพก็ตัดมาตอนที่โนอากำลังตื่นนอน และเขาก็ได้แต่งตัวออกมาข้างนอก ในระหว่างนั้นเขาได้เห็นเด็กแต่งตัวเป็นแม่มด เขาจึงได้พูดกับเด็กว่าวันฮาโลวีนมันเมื่อสองวันที่แล้ว และในระหว่างทางที่เขาขับรถ เขาก็ได้เห็นเด็กแต่งชุดฮาโลวีน เขาก็เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้วันฮาโลวีนเขาจัดกันทุกอาทิตย์แล้วหรอ และเมื่อเขามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาได้หันไปเห็นหนังสือพิมพ์ที่ลงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ เขาจึงหยิบมาดูด้วยความสงสัย และถามพนักงานว่าวันนี้วันอะไร พนักงานก็บอกว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีน แต่เขาก็มั่นใจว่าวันฮาโลวีนมันผ่านมาแล้ว เขาจึงได้ถามพนักงานว่าปีนี้ปีอะไร พนักงานก็บอกว่าปีนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ มันทำให้เขารู้สึกช็อกมาก เขาได้หยิบหนังสือพิมพ์และรีบวิ่งออกไป เขาได้วิ่งมาหาแม็กที่บริษัท ซึ่งตอนนี้แม็กยังเป็นแค่พนักงานธรรมดาอยู่ โนอาจึงโชว์หนังสือพิมพ์ให้กับแม็กดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขามาที่นี่ได้ยังไง จากนั้นเขาก็ได้มองไปข้างล่าง และเห็นแคลรี่เพื่อนของเอเวอรี่ เขาจึงได้วิ่งลงไปข้างล่างเพื่อทักทายแคลรี่ แล้วบอกกับแคลรี่ว่าพวกเขารู้จักกัน และก็บอกว่าเมื่อคืนพวกเขายังไป hang out กันที่ผับแจ๊สอยู่เลย ทางด้านแคลรี่ก็ยืนงงว่าเขาพูดเรื่องอะไร เพราะเธอไม่เคยเจอกับโนอาและแม็กมาก่อน พอโนอาตั้งสติได้ เขาจึงรู้ว่าเขาได้ย้อนเวลากลับมาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ มันคือวันที่เขาได้เจอกับเอเวอรี่ครั้งแรกในงานปาร์ตี้ฮาโลวีน เขาจึงดีใจมาก และเขาก็เตรียมตัวที่จะไปเจอเอเวอรี่คืนนี้ เมื่อถึงงานปาร์ตี้ฮาโลวีน เขาก็ได้แต่งตัวเป็นเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เพื่อที่เขาจะได้ดูเท่และหล่อในสายตาของเอเวอรี่ เมื่อเขามองเห็นเอเวอรี่ เขาจึงได้วางแผนให้คนที่แต่งตัวเป็นหมอเข้าไปจีบแคลรี่ เพื่อที่จะไม่ให้แคลรี่เป็นก้างขวางคอเขา และเขาก็ได้คุยกับเอเวอรี่ตามที่เขาวางแผนไว้ ในตอนนี้ภาพเหตุการณ์และสถานที่มันก็จะเหมือนกับครั้งแรกที่เขาเจอกับเอเวอรี่ เขาได้พยายามพูดว่าเขาชอบดื่มอะไร เขาชอบเพลงอะไร ซึ่งมันก็ทำให้เอเวอรี่เซอร์ไพรส์ที่เขาชอบอะไรเหมือนๆกับเธอ จากนั้นเขาก็พาเธอมาที่ผับแจ๊สเหมือนเช่นเคย และเขาก็ได้เล่นเพลงของศิลปินที่เอเวอรี่ชอบ และพวกเขาก็ได้เข้ามาถ่ายรูปในตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญเหมือนเดิม จากนั้นเขาก็มาที่บ้านของเอเวอรี่เหมือนเดิม และในระหว่างที่พวกเขาคุยกัน ทางด้านแคลรี่เพื่อนของเอเวอรี่ก็ได้ส่งข้อความมาว่าเธอกำลังจะกลับมาที่บ้าน เมื่อแคลรี่กลับมาและเขาได้เจอกับโนอา เธอจึงจำได้ว่าโนอาคือผู้ชายเพี้ยนโรคจิต ที่เธอได้เล่าให้เอเวอรี่ฟังเมื่อตอนกลางวัน จากนั้นโนอาก็พยายามอธิบายให้พวกเธอฟัง แต่เขาก็ทำตัวเพี้ยนๆให้พวกเธอเห็นอีกแล้ว ทางด้านแคลรี่ได้ไปเอากระถางต้นไม้มาตีเขา และภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบันตอนที่โนอาตื่นนอน เขาคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้มันคือความฝัน วันนี้เขาเลยตั้งใจที่จะไปขอโทษเอเวอรี่ที่เขาเมาหนักในงานหมั้นของเอเวอรี่ เขาจึงมาเคาะประตูบ้านของเอเวอรี่ อีธานก็เป็นคนมาเปิดประตูให้ เมื่อเอเวอรี่เห็นเขา เธอก็ตกใจหนักมาก และรีบเอาสเปรย์มาฉีดใส่หน้าโนอา และบอกว่าโนอาเป็นโรคจิต จากนั้นแคลรี่ก็เดินเข้ามา แคลรี่ก็จำได้ว่าโนอาคือผู้ชายโรคจิตที่พวกเธอเจอเมื่อสามปีที่แล้ว เธอจึงได้เอากระถางต้นไม้มาตีเขาอีกครั้ง เมื่อเขาออกมาจากบ้านของเอเวอรี่ได้ เขาจึงได้กลับมาที่บ้านของเขาเอง และพยายามทบทวนความจำ เมื่อเขาหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมาดู เขาก็ได้เห็นรูปเขาที่ถ่ายกับเอเวอรี่เมื่อสามปีที่แล้ว ซึ่งในรูปเขาแต่งตัวเป็นเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด เขาจึงได้รู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาทำเมื่อสามปีที่แล้ว มันส่งผลกับตัวเขาในเวลาปัจจุบัน เขาจึงได้รีบไปที่ตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญนั้น และอธิษฐานขอย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง และภาพก็ตัดมาตอนที่โนอาตื่นนอน เขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าตอนนี้เขาย้อนเวลากลับมาวันฮาโลวีนของปี สองพันสิบสี่ อีกครั้งหรือไม่ และมันก็เป็นจริง ตอนนี้เขาย้อนเวลากลับมาวันฮาโลวีนในปี สองพันสิบสี่ อีกครั้ง เขาจึงได้รีบโทรหาแม็กเพื่อนสนิทของเขา เพื่อที่จะให้แม็กช่วยเขาในคืนนี้ ทางด้านแม็กก็พยายามสอนให้โนอาทำตัวเป็นผู้ชายกะล่อน bad bad หน่อย สอนให้พูดจากวนๆ เพราะคิดว่าผู้หญิงชอบ พอเขามาในงาน โนอาก็พยายามเข้าไปคุยกับเอเวอรี่ เขาก็ทำหน้าตาท่าทางกวนๆ แล้วก็พูดจากวนๆกับเอเวอรี่ มันทำให้เอเวอรี่ไม่อยากคุยกับเขา เธอจึงเดินออกไปข้างนอก เขาก็วิ่งตามออกมา และก็ยังคงพยายามพูดจากวนๆใส่เธอ จนมันทำให้เธอหงุดหงิด เธอเลยผลักเขาลงสระว่ายน้ำไป เขาเลยขอให้เอเวอรี่ช่วยดึงเขาขึ้นจากสระ แต่เขาดันดึงเอเวอรี่ลงไปในสระน้ำเหมือนกัน มันเลยทำให้สองคนทะเลาะกันในสระว่ายน้ำ แต่ในเหตุการณ์นี้แทนที่สองคนจะเกลียดกัน พวกเขากลับจูบกันกลางสระน้ำ และก็พากันมาต่อที่บ้านของเอเวอรี่ และภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบัน เมื่อโนอาตื่น เขาก็หยิบมือถือขึ้นมาดู และรู้ว่าตอนนี้คือเวลาปัจจุบัน เขาจึงได้หันไปกอดเอเวอรี่ มันเลยทำให้เอเวอรี่งงว่าเขามากอดทำไม เพราะปกติเขาจะไม่กอดและก็ไม่เคยนอนค้างกับเธอเลย เธอจึงบอกว่าถ้าเขาไม่เก่งเรื่องเซ็ก เขาสองคนคงได้จบกันไปนานแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ได้หันไปเห็นตัวเองในกระจก การแต่งตัวของเขาก็เปลี่ยนไป ผมของเขาก็ทำไฮไลท์ ซึ่งเขารู้ทันทีเลยว่าปัจจุบันของเขาเขาเป็นผู้ชายเลวและกะล่อนไปซะแล้ว ต่อมาเขาก็ได้เจอกับแคลรี่และอีธาน ซึ่งพวกเขากำลังจะไปวิ่งออกกำลังกาย ทางด้านโนอาจึงขอไปด้วย ซึ่งชุดที่เขาใส่มันก็ไม่ได้เหมาะกับการออกกำลังกายเลย จากนั้นเขาก็เกิดอุบัติเหตุในการออกกำลังกาย ทางด้านแคลรี่จึงอาสาอยู่ปฐมพยาบาลเขา และให้เอเวอรี่กับอีธานไปออกกำลังกายกันต่อ โนอาจึงคิดว่าเอเวอรี่เกลียดเขา ทางด้านแคลรี่จึงบอกว่า เพราะโนอาเป็นผู้ชายฉาบฉวยที่ผู้หญิงต้องการนอนด้วยเท่านั้น และเขาก็ได้บอกกับแคลรี่ว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเป็นผู้ชายที่ทำให้เอเวอรี่รักให้ได้ พวกเขาจึงพากันมาที่ร้านกาแฟ และแคลรี่ก็ได้บอกว่าทางด้านเอเวอรี่เธอสนใจแต่เรื่องงาน และเธอก็อยากมีครอบครัว โนอาจึงคิดได้ว่าเขาควรจะทำยังไงเอเวอรี่ถึงจะรักเขา จากนั้นเขาก็มาที่ตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญอีกครั้งเพื่อย้อนเวลา และภาพก็ตัดกลับมาในปี สองพันสิบสี่ เขาก็ได้ลุกออกจากที่นอน และเตรียมตัวไปสมัครงานที่ทำงานเดียวกับแม็ก และในคืนนี้เขาก็จะมาที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีนเพื่อมาเจอเอเวอรี่อีกครั้ง แต่การกลับมาในครั้งนี้คำพูดของเขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูมีอนาคตขึ้น และเขาก็พยายามวางตัวให้ดูดี และมันก็ดูเหมือนว่าจะได้ผล เพราะมันทำให้เอเวอรี่ถูกใจและมีความสุข และภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบัน เขาตื่นมาในห้องทำงาน ซึ่งตอนนี้โนอากลายเป็นผู้ชายรวยมีฐานะมั่นคง และเขาก็ได้หันไปเห็นรูปของเขา ที่กำลังคุกเข่าขอเอเวอรี่แต่งงาน ซึ่งตอนนี้เขากับเอเวอรี่กำลังจะมั่นกัน เขาเดินออกมาจากห้องทำงาน และได้เจอกับเอเวอรี่ ในระหว่างที่เขากำลังกินคอนเฟกอาหารเช้า แคลรี่ก็เดินเข้ามา แคลรี่เธอก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะเธออยู่เป็นเพื่อนกับเอเวอรี่ เวลาที่โนอาเดินทางไปทำงานที่อื่น เมื่อถึงเวลาที่เขาไปทำงาน พอเขามาถึงที่บริษัท ทุกคนในบริษัทก็มาเซอร์ไพรส์เขา และยินดีกับตำแหน่งรองประธานคนใหม่ พร้อมกับห้องทำงานใหม่ของเขา และที่แปลกไปกว่านั้นคือ เขาสามารถพูดภาษาจีนได้ ซึ่งมันก็ทำให้เขางงในตัวเองเหมือนกัน หลังจากนั้นแม็กเพื่อนสนิทของเขาก็ได้ขอคุยด้วยเป็นการส่วนตัว พวกเขาเข้ามาคุยในห้องทำงานใหม่ของโนอา และแม็กก็ไม่พอใจที่โนอาแทงข้างหลังเขา เพราะตำแหน่งรองประธาน ทางด้านแม็กพยายามทำมันมาสามปี แต่โนอาก็มาฉวยโอกาสแย่งไปด้วยการประจบสอพลอ และเขาสองคนก็ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันมาเป็นปีแล้ว ตัดภาพมาที่งานหมั้นของเขากับเอเวอรี่ ซึ่งเขากำลังมองหาเอเวอรี่ เขาเลยถามแคลรี่ว่าเอเวอรี่อยู่ที่ไหน แคลรี่จึงบอกว่าอยู่กับอีธาน เพราะในตอนนี้อีธานกำลังเมาและอ้วกอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งภาพนี้มันเหมือนกับตัวเขาตอนแรกที่เอเวอรี่กับอีธานหมั้นกัน เขาจึงแก้เผ็ดอีธานโดยการจูบเอเวอรี่ต่อหน้าอีธาน และเขาก็อาสาไปส่งอีธานที่บ้าน และในระหว่างทางอีธานก็ได้สารภาพกับโนอาว่าเขาตกหลุมรักเอเวอรี่ งานหมั้นในวันนี้ควรจะเป็นงานของเขากับเอเวอรี่ เขาเลยได้บอกความในใจของเขาให้เอเวอรี่ฟัง โนอาจึงถามกลับไปว่าเมื่อเขาบอกความในใจกับเอเวอรี่แล้ว เธอตอบเขาว่ายังไง อีธานได้บอกว่าเอเวอรี่เธอเองก็อยากให้อะไรมันเปลี่ยนไปเหมือนกัน เมื่อโนอาได้ยิน เขาก็เสียใจว่าทำไมเอเวอรี่ถึงไม่รักเขา เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เจอกับแคลรี่ เขาจึงได้เข้าไปถามแคลรี่ว่าทำไมเอเวอรี่ถึงไม่รักเขา แคลรี่จึงอึ้งไปชั่วขณะ เพราะเธอก็รู้มาตั้งนานแล้วว่าเอเวอรี่ไม่ได้รักโนอา เมื่อทั้งสองคนได้พูดคุยปรึกษากัน ทางด้านโนอาจึงคิดได้ว่าอีธานกับเอเวอรี่ควรได้เป็นคู่กัน เขาจึงได้มาที่ตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญเพื่อย้อนเวลาอีกครั้ง และภาพก็ตัดมาที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีน ในตอนนี้เขาได้พาอีธานมางานปาร์ตี้กับเขาด้วย ซึ่งอีธานก็ไม่ได้รู้จักโนอาเลย ที่เขามางานปาร์ตี้เพราะโนอาไปโกหกว่ามีเรื่องฉุกเฉินให้ช่วย เขาจึงได้มา และโนอาก็พยายามทำตัวเป็นคิวปิด แผงสอนรักให้กับอีธานและเอเวอรี่ เมื่อทำสำเร็จ เขาก็ได้เดินมาคุยกับแคลรี่ เขาสองคนก็ได้ทำความรู้จักกัน และมันก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดี จากนั้นพวกเขาก็มาต่อกันที่ผับแจ๊ส ซึ่งทางด้านอีธานกับเอเวอรี่ก็ไปนั่งถ่ายรูปในตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญ ส่วนทางด้านแคลรี่ก็มานั่งเล่นเปียโนกับโนอา ซึ่งมันทำให้โนอาแปลกใจที่แคลรี่เล่นเปียโนเป็น และจริงๆแล้วคนที่หลงใหลในเพลงแจ๊สก็คือแคลรี่ไม่ใช่เอเวอรี่ และภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบัน เขาตื่นขึ้นมาในบ้านของแม็กเพื่อนสนิทของเขา เขาเลยถามแม็กว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม เพราะการกลับไปในอดีตของเขาก่อนหน้านี้ เขากับแม็กซ์ทะเลาะกัน แม็กก็เลยบอกว่าเขาสองคนยังเป็นเพื่อนซี้กันเหมือนเดิม เขาได้ถามกับแม็กเรื่องเอเวอรี่กับอีธาน สองคนนี้เขาก็ได้หมั้นกันแล้วเมื่อวานนี้ ส่วนทางด้านแคลรี่ก็ได้กลับไปคบกับแฟนเก่าของเธอ ซึ่งมันทำให้โนอารู้สึกผิดหวัง เพราะตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกชอบแคลรี่ขึ้นมาแล้ว เขาจึงได้ไปหาแคลรี่ที่บ้าน และได้บอกความรู้สึกและสิ่งที่เกิดขึ้นให้แคลรี่ฟัง จากนั้นเขาก็ดึงแคลรี่เข้าไปจูบ ทันใดนั้นแคลรี่ก็ผลักเขาออก เธอได้บอกกับโนอาว่า ระหว่างเธอกับโนอา พวกเขาแทบจะไม่ได้คุยกันเลยหลังงานปาร์ตี้ฮาโลวีนเมื่อสามปีที่แล้ว และตอนนี้แคลรี่ก็กำลังจะไปเดทกับผู้ชายคนใหม่ ทางด้านโนอาจึงได้รู้ว่าชะตาชีวิตในเรื่องนี้มันได้ขีดเส้นมาแล้ว และเขาจะกลับไปแก้ไขมันให้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น จากนั้นเขาก็ไปที่ตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญ แต่ในตอนนี้ตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญเครื่องเก่ามันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว เขาจึงรู้สึกผิดหวังที่เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เขาจึงมานั่งถ่ายรูปเล่นในตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญเครื่องใหม่ และเอเวอรี่กับอีธานก็เดินมาหาเขา เอเวอรี่ก็ได้บอกกับเขาว่า ตู้ถ่ายรูปหยอดเหรียญเครื่องเก่ามันอยู่ที่บ้านของโนอาเอง เขาจึงดีใจและได้กลับมาที่บ้านของเขา จากนั้นเขาก็ทำการย้อนเวลาเป็นครั้งสุดท้าย และในครั้งนี้เขาก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรก และภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบัน ในงานหมั้นของอีธานและเอเวอรี่ เขาได้แสดงความยินดีกับทั้งคู่ จากนั้นเขาก็เดินไปทักทายแคลรี่ และก็ได้ชวนแคลรี่ไปฟังเพลงแจ๊สด้วยกัน หลังจากนั้นโนอากับแคลรี่ก็ได้เป็นแฟนกัน และหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ ใครที่ชอบการสปอยหนังของช่อง เจ เจ Channel ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ